โอ้ย
ใครอ่ะ โอ้
เรื่องหัวหัว
เฮ้ยบ่เดี๋ยวหัว
อย่าห้องอย่าห้อง
ห้องอย่างตัวเนี้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยลูกหลานบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเด้อ
เออสิมากินปลาคอนตี
กินปลาคอนตี
มากินปลาคอนตีพุ่นหัวเพิ่นอยู่พุ่น แต่ว่าตัวอยู่ที่แสดงว่ากินปลาคอนอิ่มแล้ว
สัตว์บ่นั่นน่ะ
โอ้ยจะแม่นเจ้าเนาะจะแม่นเจ้าบ่เห็นเนาะอีแม่ นี่เด้นี่เด้ นี่เด้นี่เด้ นี่โอ้ยแต่ว่าจับโตละ
แหงไปทางมึงแล้วหนีเถอะแม่ ว้าย พูดอ่ะ
ว้า ตัวใหญ่คักเด้อนี่
ทายไปเลย
โอ้ย
พูดอ่ะ
ตัวใหญ่คักตัวใหญ่คัก
ขาข่อยกะลูก
ขาข่อยกะลูกซุ่มแล้วซุ่มแล้ว
ขาข่อยกะลูก
พ่อเลย
คุณไปทางคุณอ่ะ
ซุ่มแล้วตัวบักใหญ่เลยนี่
คุณมา
ปาดมือซ้ายหัวข่อยบ่พ่อหัวแหม่
ไปแล้ว
โอ้ยข่อยก็บ่ไปแล้วข่อยกะย่านหัวคือกัน ใส่เราไปใส่ล่ะ
ไปบ่ได้เนาะ
โอ้ยพูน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  เออเพิ่นสิไปพุ่นละ
นี่นะแม่
ไปเถอะแม่ยายแหงจะไปเถอะแม่ นี่ละนี่ละพ่อใหญ่ใส่จะไปลัดเล่า ปาดอีพ่ออีแม่
คักแน่ๆเนาะ
ตัวบักไงเบิ่งเบิ่ง พี่น้องตัวบักไงพี่น้อง จะประมาณ3 เมตรกว่าพี่น้องโอ้ยนี่แม่พ่อใหญ่ใส่
ไปเนาะ
ไปแล้วพูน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  พูนพูนพูน ไปแก่พูนแล้วนี่นี่หางหาง โอ้ยพ่อใหญ่นี่เจ้าจะไปจับเพิ่น จะไปจับเพิ่นเฮ็ดหยังอ่ะ
แม่พูดอ่ะ
โอ้ยตัวบักไง
พูดอ่ะพูดอ่ะ
ปาดบักไงบักไง
ไป
รวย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 อยู่
ให้ลูกหลานโชคเด้อ
ปาดตัวใหญ่เวียนหน้าเวียนหลังอยู่นี่บ่ไปทางใดจักเที่ย
เจ้ามาเบิ่งข่าวเจ้าสิพ่อ
เออไป
มาเบิ่งคนงานเจ้าสิ
มาเบิ่งคนงานก็จังสีละสิเอามันแล้วมือเดียวนี่ละ อู้ยพูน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  พูนพูนพูนพี่น้อง ปาดเบิ่งพี่น้องเบิ่งพูนน่ะ พะนะพะนะ โอ้ยบอกให้ทาอยู่แกหันกะทาอีดีเนาะ
อันนายายหมายไม่หอดงูเหลี่ยมเด้อปีเนี่ย
งูเหลี่ยมงูเหลี่ยมพี่น้องงูเหลี่ยม งูเหลี่ยมงูเหลี่ยมตัวบักไงพี่น้อง
เด้อคุณน่ะ
พูนน่ะพูนน่ะโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่คักตัวใหญ่แน่ รวยรวยลายรวยลายเด้ออีแม่เอ้ย เพิ่นก็สิวุ่นวายอยู่นี่แหล้วเพิ่นบ่ไปใส่แล้ว
ไปไป
เด้อ ตัวใหญ่คักตัวใหญ่แน่ พี่น้องงูเหลี่ยมงูเหลี่ยมพี่น้อง ปานะบ่โคตรบ่โคตรพี่ แต่ว่าเพิ่นสิอยู่ในไตนี่
อ้าวบ่ไปใส่เลย
เฮ้อ อยู่นี่ละวะ
อันน่ะ โอ้ยเจ้าระวังเด้อเฒ่าเอ้ยตอนเข่าอ่ะ
เออเจ้าระวังเด้อเพิ่นสิคดอยู่น้ำพรเขานี่เด้ มันนะคุณน่ะบ่ไปใส่ได้สิคดได้บัดนี้
มันมีปุ่งใส่เนาะ
เออ นี่คดอยู่ในนี่เลยล่ะนี่เข้าไปแล้ว คดอยู่ในฟอนเขาฟอนนี่ล่ะนี่
โทรพวกนั้นมาเอาไปหยัง
โทษพวกใดล่ะ
พวก
นั่นเด้ นั่นเด้ นั่นน่ะซุมนั่น
มันเขาเจ้าสิฆ่ามัน
พวกกันกรมปศุสัตว์แหม
โอ้ยบ่ฮู้จักเบอร์โทรเขาเจ้าเนาะ
เบอร์โทรเขาเนาะ ไปใช้ย่านได้บ่นะ
ศูนย์นั่น
มันหัวน้อยๆเนาะพุ่นอ่ะ
โอ้ยหัวจังได๋มันกินคนได้เด้อนี่
พุ่นน่ะแม่หัว
เออนั่นล่ะหัวบักไง
หางอยู่พี่หัวอยู่
เออพอนี่มันขนาดเพิ่นม้วนไว้ได้นี่ ว้าย3 เมตร
ไปแม่จ้าไปแม่พอแล้ว อย่ามาอยู่ใกล้ลูกหลานเถอะลูกหลานจ้าน เสียงเลยเสียงไหลเลย
โอ้ยบ่ฮู้จัก โอ้ยย่านคันบอกซุ่มอันนี้ก็ย่านเพิ่นเขาเจ้ากินเพิ่นเนาะบ่อยากให้กินแล้ว
พวกนั้นเขาสิมาคล้องเอาไปปล่อย
เออแม่นอยู่เฮาบ่รู้ว่าเบอร์โทรเขาเจ้าจังใด
เอาปอกไว้คล้องซะแล้ว
โอ้ยสิกล้องจังใดเนาะอีแม่
เราเฮ็ดหยัง
พุ่นน่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งไปแล้วบัดนี้ ไปทางแม่พุ่นละ <laughs> เออว่าซั่นไปทางเจ้าพุ่นละอีแม่ เห็นบ่เห็นบ่บัก3 เมตรกว่าละพี่น้อง เกี่ยวเขาอยู่นี่ละเพิ่นก็เกี่ยวเขานำกันบ่ไปไสจักเที่ยดอกเพิ่นยังไสเอ้ยเพิ่นก็สิเวียนอยู่ให้เจ้านี่ล่ะ เออป๊าดตัวใหญ่คักใหญ่แน่
ไปแม่จ้าไปแม่
ไปจังไดข่อยสิอยู่นี่เราสิว่าแล้ว
ได้เกี่ยวเขามันคล่อง
ป๊าด3 เมตรกว่าพุ่นได้นี่พุ่นน่ะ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  พุ่นน่ะพุ่นน่ะตัวบักใหญ่พุ่นน่ะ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  เอ้ยเจ้าระวังเด้อพ่อใหญ่ไส้เจ้ามาปักกูเขาแถวนี้ระวังเด้อ
เฮ้ยพ่อใหญ่ใส่กระสันขนงงงง
โอ้ยตัวใหญ่ให้พี่น้องงูหลามงูเหลือมพี่น้อง อยู่ในป่าเขา
แม่บัดนี้น้ำแดงข่อยก็อยู่
<laughs> ว่ามันอยากกินน้ำแดงบ่ละบัดนี้ เออไปพูดแล้วสิคดอยู่น้ำนี่ละรอจังสิละ
ไปกินโลด
ไป
กินอยู่เลย
โอ้ย